Yeah, come on. เธอบอกที่ไม่ได้รับเพราะเธอนอนหลับว่าซั่น เธอบอกที่สายไม่ว่างเพราะคุยเรื่องงานว่าไป เมื่อก่อนเธอชอบโทรมาตอนนี้หายหน้าจะเอายังไง ฉันเหนื่อยโทรตามแล้วนะจะไปทางไหนก็ไปไป ตะเนอ ไปเตอะไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้จังหวัดเชียงไฮ้จังหวัดเชียงไฮ้ ชิกิดาวโยชิกิดาวบูมอ่ะแต่วันนี้เธอ
อันนี้ดูหน้าอุ้ยเหรอเขินนะเนี่ย
ได้รับไหมข้อความ ว่างไหมสักนาทีโทรหานะเด้อจำเบอร์
อะไรนะคะ อยากเจอพี่อุ้ยจังซื้อเลนส์ใหม่ไว้รอถ่ายพี่อุ้ยคนเดียวเลย จริงเหรอแฟร์จริงปะพี่เก็บตังค์นะหนูเสียค่าเลนส์ไม่พออ่ะหนูมาเสียค่าที่หนูอ่ะถ่ายพี่รูปละ15,000เด้อ
โทรน้องได้
เอาไปโพสต์ที่ช่องทางอื่นอีก15,000
บ่
ถ้าเป็นรูปคู่ก็อีกประมาณ50,000
ไปคนละเพลง
หนูคิดว่าหนูซื้อเลนส์มาถ่ายพี่คนเดียวเนี่ยคุ้มหรือเปล่าล่ะ
อ่ะไปไปไปไม่โทรก็แยกย้ายกันไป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 
ล้อเล่นนะแฟร์แฟร์ชอบโดนแกล้งว่ะพี่ล้อเล่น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 
และไม่ว่างจริงๆ